สวัสดีครับ FC พอพารวยทุกท่านครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านทั้งฮานอยลาวพัฒนานะครับรวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆเนาะ พบกันเป็นประจำอยู่แล้วครับไม่มีเว้นวันหยุดราชการครับ พบกับวันนี้รอบของวันที่5นะครับวันอังคารที่5กรกฎาคม2565นะครับ หวยวันอังคารจะเป็นยังไงนั้นก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางของวันจันทร์ที่ผ่านมาใครเฮงใครปังทั้ง4หน่อยครับและลาวพัฒนา เฉพาะกิจครับบนมา235ล่างมา07พิเศษบนมา821ล่าง13ปกติ839ล่าง77 VIP ครับ19075เนาะอ้าว77ก็ยินดีด้วยคนที่เฮงที่ปังต้องขอบคุณยายใจที่สมทบมาเนาะ แอดมินให้ในกลุ่มบอกว่า โอกาสมาสูง77นะครับ นะมาจริงๆด้วยนะคะรอบปกติเนาะส่วน3993ก็มาตกกลับนะครับ พิเศษ3553เนาะเด่น707ไม่เจาะมาคู่นี้นะเห็นไหมเนี่ย วินเลขตารางวันนี้ก็ได้ไป2รอบก็คุ้มแล้วเนาะอ้าว อ่ะยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ4น้อยก็3513 3977และ90เนาะปิดท้าย2ทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนา ลาวพัฒนาให้8064 0199อะไรก็ไม่รู้ครับมาเลยครับ8303ล่าง83บน303เนาะ40ไปแล้วครับไปไหนครับไปนู่นนอกเวฟนู่น อ้าวใครเล่นนอกเวฟปังอยู่นะ4004เนาะอ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีลาวก็ยังพลาดยังพลังอยู่วันพุธจะแก้ตัวใหม่เอาให้เฮงให้ปังค่ะเนี้ยยอมไม่ลงแล้วสำหรับลาวเนี่ยพลาดมาเยอะละเนาะ อ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับทั้งฮานอยหรือรอบอื่นก็ตามเนาะขอให้เฮงให้ปังนะตามที่รอบที่ใช่นะครับ ครับมาดูแนวทางรอบ วันอังคารที่5กรกฎาคม2565นะครับทั้ง4นอยจะเป็นยังไงนั้นเนาะ นะครับวันนี้ก็จะให้ชุดนอกตารางไปด้วยเดี๋ยว FC ทาง YouTube จะน้อยใจเนาะ บอกว่าโอ้ยให้แต่ในกลุ่มฮานอยเพิ่นนั่นแหละบ่ให้ทาง YouTube บ่เนาะ <laughs> ให้คือกันครับให้คือกันใจเย็นๆครับอ้าว เดี๋ยวจะให้ทุกๆโอ้ขออภัยนะครับที่ใช้ภาษาถิ่นนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เนาะสำหรับชุดนอกตารางนะครับ แล้วก็กรณีพิเศษก็เสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะว่าจันทร์พุธศุกร์มันจะมีหวยลาวเพราะว่าหวยลาวมันชอบออกนอกตารางนะครับออกชุดเลขนอกตารางเนาะอ้าวก็ลองดู รอคอยกันไป 0099 นะครับแต่ชอบ33นะ ชอบ33 00 99ก็ไม่แน่เฉพาะกิจนะครับก็ไม่แน่กับ33เนี่ยอะไรก็เป็นไปได้ เด่นรอบเมื่อวานก็สลับรอบอยู่นะก็มาดีอยู่เมื่อวานเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้นะครับ ตัวนี้ชอบมากเลยให้ 94 94 นี้แทง นำไปใช้งานรอบแรกเลยเฉพาะกิจเนาะอาจจะเฮงจะปังนะครับเฮงปังแน่ๆน่าจะนะ ไม่มั่นใจว่า 94 ไปแน่นอนเฉพาะกิจเนาะ นะครับตัวที่ไม่ได้เน้นไม่ได้ติ๊กให้ก็มีแนวโน้มเท่าๆกันนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเท่ากับตัวที่ติ๊กนะครับเพียงแต่ว่าถ้าติ๊กทั้งหมดเดี๋ยวก็จะตาลายเนาะจะว่าแอดมินอะไรก็ไม่รู้อีกเนาะ นอกตารางนะครับ ก็ติ๊กให้เน้นให้ตัวที่ชื่นชอบนะครับ เมื่อวานก็มารัวๆนะครับวินนอกตารางนี่แตก3ตัวทุกวันก็ลองดูนะครับ อ้าว FC ก็ตามแต่พอดีเด้อยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังในรอบวันอังคารที่5นะครับ4นอยใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ เรามารุ้นกันฝากพอพารวยด้วยเด้อสวัสดีครับ